สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยคุณครูวรรณภาช้างจวงนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหารทศนิยมกับจำนวนนับนะคะโดยวิธีการหารยาวนะคะ
ถูก อืม
จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียนสามารถหาผลหาร เมื่อตัวตั้งเป็นทศนิยม และตัวหารเป็นจำนวนนับได้นะคะ การหาผลหารโดยใช้การหารยาวนะคะยกตัวอย่างโจทย์ที่คุณครูกำหนดให้นักเรียนนะคะก็คือ 65.92 หารด้วย 16 นะคะ วิธีการหารก็จะมีดังนี้นะคะ วิธีการหารนะคะลูกเราจะใช้หลักการเดียวกันกับการหารจำนวนนับนะคะด้วยจำนวนนับ
ว้าว
โดยเขียนจุดทศนิยมของตัวตั้งและผลหารให้ตรงกันนะคะ ก่อนอื่นเลยคุณครูขอถามป.5 ก่อนเนาะว่านักเรียนเคยหารยาวไหมคะลูก
เคยค่ะ
เคยค่ะ
เวลานักเรียนหารยาวนักเรียนได้ทำเหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูเขียนให้ดูไหมคะ
อย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้เลย
นี้เลยค่ะ
ก็คือ16หาร6ไม่ได้เราก็เลื่อนไปเป็น65ใช่ไหมลูก
หก ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
16อะไรได้ 65ก็คือ16
ใช่ค่ะ
4ได้
สี่
สี่
64
64
ใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ลบ
ไปลบ
หรือไม่อะ
5ลบ4เหลือ1
สี่เหลือหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ตรงนี้
เอาเก้าลงมา
มันก็เหลือ0อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ
เก้าลงมา
64เหลือ1นะคะ
หก
เสร็จแล้วเราก็เอา16ไปหาร1ไม่ได้นะคะเราก็ต้อง
เก้าลงมา
ดึงเลข9ลงมาเป็นตัวช่วยใช่ไหม
เก้าลงมา
ดึงลงมาก็จะกลายเป็นตัวเลข2หลักนะคะ16อะไรได้19หรือใกล้เคียง
ใช่ 16 1 16
หก
16
16 1 16เสร็จแล้วเราก็ นำ19ลบ16เหลือ
16
3
3
เสร็จแล้วเราก็นำ16ไปหาร3หารไม่ได้เราก็ดึง2 ลงมาเป็น
ได้ดึงสองลงมา
2
ด้วยกลายเป็น
6 2 32
32
16อะไรได้32
6 2
16 2
2
16 2 คำตอบเราก็จะใส่ด้านบนแบบนี้แล้วก็เขียนคำตอบลงมาด้านล่าง16คูณ2ได้32
3 4 2
32
32ลบ32เหลือ
0
เป็นการหารที่ลงตัวไหมคะลูก
ลงตัว
ลง
ลงตัวคือไม่เหลือเศษเลยนะคะสังเกตดูนะคะการจุดทศนิยมก็เหมือนกับการหารสั้นที่ครูเคยสอนไปชั่วโมงที่แล้วเลยเนาะ
ค่ะ
ก็คือ
กลับ
เมื่อผ่านจุดเราก็ใส่จุดด้านบนแบบนี้ของคำตอบนะคะ คำตอบก็คือ
5
65.92
92 หาร 16
หารด้วย 16เท่ากับ
6
4.
4.12
4.12 12
โอเคไหมคะ ไม่ยากเนาะเหมือนกับการหารปกติที่นักเรียนเคยหารเลยลูกแค่มันมีพิเศษไข่ดาวขึ้นมานิดนึง ก็คือเติมจุดนะคะให้ตรงกับโจทย์ที่เขากำหนดมาให้แค่นั้นเองนะคะ พิเศษใส่ไข่นะคะ
แต่ไข่สองฟอง
เรามาดูหน้าที่57กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองหารกันนะคะ ตัวตั้งจะอยู่ในบ้านนะลูกสร้างบ้านก่อน สร้างบ้านยังไง
ทางบ้าน
มีข้อหนึ่งมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อนนะคะ
ครู
สร้างบ้านสร้างแบบนี้นะคะลูกสร้าง
สร้างบ้านสร้างเรือน
คือการเขียน สัญลักษณ์การหารยาวแบบนี้นะคะ เห็นบ้านไหม เสร็จแล้วเราก็จะนำตัวตั้งนะคะเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะก็คือ 80.64 นะคะ หารด้วย6
10.64
6เป็นตัวหารเนาะ6วิ่งมาช้า 80.64 เป็นตัวตั้งวิ่งเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนแล้วนะคะ6เป็นตัวหารก็เลยจะต้องอยู่นอกบ้านแบบนี้นะคะ เราก็เขียน6ไว้ด้านหน้าบ้าน นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ หารนะคะ
หาร
โอเค ตรงนี้ลูกเขาทำวิธีการลัดให้นักเรียนเลยก็คือบรรทัดมันมีแค่นี้มันจะไม่พอเขาก็เลยเอา แทนที่ปกติเราจะเอา6ไปหารกับ8ก่อนใช่ไหมเขาก็เลื่อนไปเป็น80เลยนะลูก6อะไรได้80คำตอบก็คือ6คูณ13ได้78 6คูณ 13
6 3
78
6 3 70
เสร็จแล้วก็ลบกันก็เหลือ2ตรงนี้นะลูก เสร็จแล้ว6 หาร2ไม่ได้ก็เลยดึง6ลงมาเป็นตัวช่วย6อะไรได้26หรือใกล้เคียงนะคะ
ขึ้นไปเลย ที่รัก
หก
ก็ได้4ใช่ไหม6 4 24 แล้วก็มาเขียนตรงนี้
สี่ หกสี่
ลบกันเหลือ2 6หาร2ไม่ได้ไปดึงข้างบนลงมาเป็นตัวช่วยนะคะ
สอง
ดึงลงมากลายเป็น24ก็6 4 24แล้วก็ลบกันเหลือ0
24 0
แล้วก็เขียนสรุปคำตอบด้านล่างแบบนี้นะคะดังนั้น 80.64 หาร 6 เท่ากับ เราก็เอาคำตอบที่อยู่บนหลังคาบ้านนะลูก คำตอบจะอยู่บนหลังคาบ้านสูงที่สุดเลยนะคะคำตอบจะ อยู่ด้านบนสุดนะคะเราก็หยิบคำตอบตรงนี้ลงมาเขียนได้เลยนะคะ คำตอบก็จะได้เท่ากับ 13.44 นั่นเอง ยากไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ
ถ้าเราหาร
พอดีพอดี
สั้นถ้าเราหารสั้นเป็นเนาะยังไงหารยาวก็
ได้เลย
ต้องเป็นแน่นอนนะคะ ข้อ2ถ้านักเรียนทำข้อ1เสร็จแล้วนะคะนักเรียนลองทำข้อ2ด้วยตัวเอง เดี๋ยวครูจะ เฉลยให้นักเรียนดูไปทีละข้อเนาะว่านักเรียนทำถูกหรือเปล่า ใครเสร็จข้อ1แล้วลองทำข้อ2นะคะ ตั้งโจทย์หารยาวนะคะ ตั้งโจทย์หารยาวเลยนะลูก 0.45 หารด้วย15 15 หาร 0 ไม่ได้เราก็ใส่ 0 15 หาร 4 ไม่ได้เราก็ใส่ 0 แล้วก็เลื่อนไปเป็น 45 15 อะไรได้ 45 พอตรงนี้เราก็หารได้ละ
อืม
ลองทำข้อ 2 ด้วยตัวเองนะคะลูกนะ ทำคล้ายๆกับข้อ 1 นะลูก ใครทำข้อ 2 เสร็จแล้วเอ่ย ข้อ 2 ไม่ยาวเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้อ 2 สั้นๆ ใช้บรรทัดแค่ 4 บรรทัดเองได้คำตอบแล้ว ใครเสร็จแล้วส่งสติกเกอร์โบกมือมาให้ครูเลยนะคะ โอเค นันทิชาเสร็จแล้วธมนวันเสร็จแล้ว เก่งมากลูก ใครที่ยังไม่เสร็จค่อยๆทำไปนะลูกนะ ถ้าพิสุทธิ์เสร็จแล้วนะคะ
ว้าว เอ๊ะเอ๊ะ
ชยานิพรเสร็จแล้ว พิมดาเสร็จหรือยังลูก โอเค เสร็จแล้วหลายคนเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน พร้อมแล้วนะเฉลยข้อ2แล้วนะคะ ข้อ2ตอบ 0.03 ถูกไหมลูก
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
แบบนี้ส่งใครถูกต้องส่งสติกเกอร์รูปหัวใจให้ครูดูหน่อย โอเคเก่งมาก
Yes.
นักเรียนอย่าลืมเขียนสรุปด้านล่างด้วยนะลูกดังนั้นแล้วเราก็ลอกโจทย์มา 0.45 หาร 15 เท่ากับ 0.03 นะคะ ข้อนี้ 15 หาร 0 ไม่ได้เนาะเราก็เลยใส่ 0
ศูนย์
เสร็จแล้วพอเราเดินทางไปเจอก้อนหินก้อนนี้ทำไงลูก
ใส่
ย้ายขึ้นไปไว้ด้านบนใช่ไหม
อัน
ให้ตรงกันแค่นั้นเองอย่าไปตกใจกับก้อนหินก้อนนี้นะคะ
ครูคะ
จ้า
ค่ะข้อแรกหนูไม่ทันค่ะ
อะไรนะลูก
ข้อแรกหนูไม่ทันค่ะ
ข้อแรกหนูไม่ทันเสียงใครเอ่ย
เสียงกุ้งกิ้ง
อ๋อกุ้งกิ้งไปไหนมา
หนูไปเซเว่นให้ป้ามาค่ะ
อ๋อโอเค ครูเปิดข้อแรกให้ดูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูแคปไว้แล้วค่อยไปลอกมาก็ได้ค่ะ
โอเคจะแคปยัง
แคปแล้วค่ะ
จ้า ต่อไปข้อ2ตอนนี้เพื่อนอยู่ที่ข้อ2นะคะ ข้อ2ใครเสร็จแล้วส่งสติกเกอร์หัวใจให้ครูดูหน่อยเร็ว ข้อ2ข้อ2ใครไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้ได้นะลูกนะ ต่อไปไปที่ข้อ3นะคะข้อนี้ยาวหน่อย ใช้บรรทัดได้เต็มทุกบรรทัดพอดีเลยนะคะ
หมดเลย
ข้อ3นักเรียนเริ่มทำเลยลูกสำหรับคนที่เสร็จข้อ2แล้วทำข้อ3เลยลูก ข้อ3 80.60 นะคะ หารด้วย8นะคะลูก
แปด
ข้อนี้นะคะเมื่อนักเรียนหารไปแล้วนะคะมันจะมีเศษ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องให้มันมีเศษนะคะ เราจะมีวิธีการก็คือเราจะเติมศูนย์ด้านหลังไปอีกตัวหนึ่ง นะคะ เพื่อให้คำตอบ
ไม่มี
ลงตัวนะคะเป็นการหารที่ลงตัว เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งโจทย์ในข้อที่3เนี่ยมันก็จะเป็น
หก
80.600 นะคะเติมศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งนะคะลูกในข้อ3เวลาเราตั้งโจทย์หารยาวนะคะ
ศูนย์
80.600 นะคะ มีศูนย์ต่อท้ายเลข6 2ตัวเนาะ เพื่อให้เป็นการหารที่ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ที่เราตั้งหารยาวตรงแสดงวิธีทำก็จะได้เท่ากับ
ศูนย์
80.600 หารด้วย8นะคะลูก8อะไรได้80เราสามารถเขียนวิธีลัด
80 เป็น80 80
80
80เป็น80นะคะเราเขียนวิธีลัดเหมือนกับข้อ1เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวบรรทัดมันจะไม่พอเนาะ ปกติเราต้อง818ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ลบกันเหลือ0ดึง0ลงมาเดี๋ยวบรรทัดมันจะไม่พอนะคะอันนี้เราเลื่อนไปเป็น8หารกับ80เลยนะลูกนะ8คูณอะไรได้80ก็8คูณ10ได้80เสร็จแล้วก็
อืม เขียน ต้องเขียนเศษสี่นะคะ
ดึง6ลงมา ลบกันเหลือ0ใช่ไหม8หาร0ไม่ได้ดึง6ลงมาเป็นตัวช่วย ได้0 6ได้เท่ากับ6 8หาร6ไม่ได้อีกเราก็จะเติม0ด้านบนนะคะ
ต้องเขียนเศษสี่ด้วยนะคะ
กิ้งตอนนี้ทำข้อ3ไปพร้อมๆกับเพื่อนได้เลยนะลูกนะ
ข้อสามคำตอบต้องเขียนเศษสี่ด้วยไหมคะ
เสร็จแล้วเหรอลูก อะไรนะลูกครับพิสุทธิ์พูดใหม่สิ
ข้อสามคำตอบต้องเขียนเศษสี่ด้วยใช่ไหมคะ
เศษอะไรนะ
เศษสี่
มันจะไม่มีเศษนะลูกมันจะหารลงตัวพอดีนะลูกนะ เพราะว่าคุณครูบอกว่าให้เติมศูนย์ไปด้านหลังอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เหลือเศษ4ใช่ไหมเราก็จะดึงศูนย์ที่ว่าอยู่ด้านหลังสุดลงมาอีก80อะไรได้40มันก็จะได้เท่ากับ5มันก็จะลงตัวพอดี เวลาการหารเนี่ยลูก ถ้าเราเรียนในระดับที่สูงขึ้นเนาะเหมือนตอนที่นักเรียนเรียนอยู่เนี่ยเป็นป .5 นะคะตั้งแต่ป .5 เป็นต้นไปเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องการหารให้มันมีเศษนะคะเราจะ เป็นการหารของค่าของมันจะเป็นค่าของทศนิยม ซึ่งเราสามารถเติมศูนย์ ต่อท้ายจำนวนที่เป็นตัวตั้ง เติมศูนย์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหารลงตัวแล้วมันไม่เหลือเศษ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเราเติมศูนย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ทศนิยมจำนวนตำแหน่งก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้ามันเป็นจำนวนที่ มันหารกันแล้วมันไม่ลงตัวจริงๆ เขาจะเรียกว่ามันเป็นค่าที่แบบ ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งในเรื่องนี้นักเรียนจะเจอในระดับมัธยมที่สูงขึ้นนะคะก็คือ การหารแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดนะลูก จะเป็นทศนิบางทีอาจจะเป็นทศนิยมซ้ำนะคะ แล้วก็ทศนิยมที่ไม่ซ้ำซึ่งเนื้อหาต่างๆเหล่านี้นักเรียนจะเจอในระดับมัธยม ข้อ3ใครเสร็จแล้วส่งสติกเกอร์ให้ดูหน่อย มีคนเริ่มเสร็จแล้วเนาะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อ3ถูกไหมคะสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้ว
ถูก
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
เก่งมากลูก นันทิชากับธมนวันเนาะ ถ้าคุณครูไม่ได้เอ่ยชื่อใครนักเรียนสามารถบอกคุณครูได้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
นันวิชากับชมนวันชมนวันเลขที่เท่าไหร่เอ่ย ตาครูลายไปหมดแล้วนะ
28ค่ะ
อะไรนะลูก
28ค่ะ
28อ๋อ โอเค แล้วก็พิมมาดาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะข้อ3ส่วนข้อที่4นักเรียนทำด้วยตัวเองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้เฉลยเนาะข้อ4นักเรียนลองทำเองเนาะไม่ยากนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะแล้วก็ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูวรรณภาช้างจวงได้เลยนะคะลูกนะ มีใครสงสัยในขั้นตอนไหนอีกไหมคะลูก ใครมีคำถามที่จะสอบถามคุณครูมีไหมคะ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนมีไหมคะลูก ถ้าไม่มีแล้วนะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ